โคโยตี้
เจ็ดลูกไม่ได้ใช้สักทีกู
ดู
แกะไม่ทัน
เฮ้ยขอบคุณมากครับคุณโคโยตี้ thank you มากครับผมรายการ subscribe ด้วยฮะแล้วเข้าไปทีมตุ๊กๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
กูไปลงไอ้นั่นเลยนะกูลงโกดังเลยนะ
เฮ้ยมันไกลยังอ่ะมันถึงเหรอ
ถึงไอ้เหี้ยช่องเดียว
ถึงก็ถึงนี่กู shelter ใครเขา ค้นกล่องแล้วเนี่ย
เขามีนี่มาให้ด้วยครับคุณผู้ชมเอาไว้เล่นมุก
ไอ้โฟก
อัสบูมาโชว์มืออ้อยอะไรเงี้ยฮะ
ก็ ไอ้นั่นไงก็เผื่อไว้เลยเพราะว่าตอนแข่งกูสามารถไปลงโกดังได้ถูกไหมที่มึงบอกอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเจ็ดแม่
ใช่ลงได้สบายเลยกูจะลง shelter ให้ด้วยเดี๋ยวก่อน
เพราะว่าที่ฟาร์มกูมันกระโปกไอ้เหี้ย
แข่งพวกนี้สู้ๆนะเพื่อน
ออโต้บินแป๊บนะฮะ
ได้เลยนะ thank you มากครับ พี่มี่นะเป็ดฝันดีน้องฝันดีครับพี่มี่ขอบคุณมากๆครับไปเจอกันพรุ่งนี้ครับพี่มี่
Like
สวัสดีครับ
a bullet train อ้าวแล้วทำไมมาลงนี่กันหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้ก็คุณติ๊ก
แนะนำคีย์บอร์ด ก็ตัวผมนี่แหละครับ
อ่ะเดี๋ยวกูรอไปพายสั้นให้
เฮ้ยพี่ไปถึง
ไม่ใช่
G512
เหรอวะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงแถวนี้พี่เราก็ลงแถวเราที่ผมมาลงตรงนี้เพราะว่านั่นเฉยๆ
คาร์บอนครับ ฝันดีครับน้องณัฐพลใครนอนก็ฝันดีนะครับ
เพราะว่าตอนแข่งมันลง
เอ้ยมี
บ๊ายบายฮะ
ได้ไง
กูมีรถคัน
คน โอ้โหเย็ดแม่หลุมกูพึบปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกดังกูได้ก่อนมันสองคนคิวฟรีมันจะเอารถมันจะเอารถมันจะเอารถที่บ้าน
ไม่ รู้กู จะลงหลุม
พี่โฟกมันจะเอารถที่บ้านพี่โฟก
มึงก็มาดิวัดดิวัดดิใครลงหลุมเร็วกันมาดิ
วัดดิเย็ดแม่มาดิกูได้ปืนด้วยเอาดิ
ยึดแม่
เด้
เฮ้ย
กูวัด
มึง
อ๋อ
ใจห้องน้ำอันเดียวเลย
ลงหลุมเร็วกูนี่หว่า
แม่เฮ้ย
ไปก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับเอ้ย
โอ้ยเหี้ยตัวตีบอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยปะไอ้เหี้ยไอ้มึงเล่นก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้ไม่ค่อยลงหลุมกูเพิ่มเลยเขาไปหลุมแล้ว
เออ
เซ็งเลย
ว่าเฮ้ยแบบไอ้เหี้ยดาวมาแบบ100,000 ดาวอย่างเงี้ย เฮ้ยพุ้ยฮีห้า
ตลกลงทุนตลกลงทุน
ไอ้ฮีไอ้ฮีไอ้ฮีวนอยู่งั้นอะ
เฮ้ยขับกันเย็ดแม่ขับเป็นคาราวานเลยสัตว์ว่าไง
อะไรเฮ้ยพี่โฟก มีคนเล่ามาเนี่ยอยู่ตรงหน้าบ้านพี่เลยตรงเนี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันก็จะมารับมันก็จะมารับ
มารับคุยอะไรเย็ดแม่ ไม่ต้องรับไม่ต้องรับเพื่อน อะไรวะหน้าไอ้บอไปก็ดังมึงบอฝากต่อด้วย
เฮ้ย
โอ้แล้วกู SKS M16
แม่งโคตรรัก
เฮ้ยดีเลย
แม่งโคตรรักเพื่อนเลยว่ะไอ้เหี้ยของจริง
ปืนเจาะ โอ้ยถ้าเป็นปืนดีๆหน่อยนะเต้า
ไอ้ผมจะเก็บสกาอยู่ตอนแรกอะไม่ทัน
ใน นี้มีตะกาพี่
แม่งรักเพื่อน
เฮ้ยแม่งของจริงแม่งขับกลับมาแบบ
จะทุบโตแล้วไอ้สัตว์ตายคนแรกด้วยมันนะทุบโตแล้วไอ้เหี้ย
แม่งขับกลับมาแบบจุดมีคนอะแบบเหมือนมาลักไก่อะไอ้นั่นก็ดาวใหญ่เลยจังไหนก็มาลื้อใหญ่เลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เม่นครับ
เมื่อกี้คือแม่งกอดล่มแน่นเลยจังไหนก็มาลื้อใหญ่เลย
เฮ้ยพีทเอาอาว่ะเพื่อน
shelter มีคนลงป่ะ shelter
กูมีมินิมีพี่3 คนอะอยู่ในรูอะ
ไม่มีที่ฟาร์มเลย
นี่ไงรูมฟางหอยโบเนี่ยแย่งแม่ง
โอ้โห
ไปแมนชั่นเดี๋ยวเฮ้ยกูว่ามันขับไปแมนชั่นป่ะโบใช่ป่ะมันขับไปแมนชั่นป่ะ
มันขับบนไม่น่าคุกพี่
อ๋องั้นไปแมนชั่นเนี่ย
M ADS คืออะไรครับคือซูมกับธรรมดาครับเนี่ยครับ อันนี้คือ ADS ครับอันนี้คือ M
เออฮัลโหลวันนี้กูเลิกตี 4แล้วก็น่าจะไปไวนั่นหน่อยไม่เลิกละ
เมื่อ
ดุย
ช่างเขาเราดูความสุขเฮ้ย
ทำไมพี่
ทำไมอ่ะ
สุดยอด
อะไรนะ
ตัวอะไรขึ้นอ่ะ
แม่ พี่ได้มาแสนดาวใช่ไหม
ไง
พี่ได้แสนดาวใช่ไหม
ได้แต่ดาวเหรอหาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
หาเลย
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ขับมาตรงกลางถนนตรงนี้แป๊บนึงนะ
โอ้
อันนี้เอา
ขับผ่านไป
เป็นเรื่อง
ไหมเอา
มั้งสิ
ยัดลู
ไหมอ่ะเป็ดเนาะ
แต่ว่าอะไรวะ
พี่ได้อะไรมาพี่ได้อะไรมาพี่เอ็น
โอเค ได้ดาวหมื่นดวง
อ่าแล้วก็เฮ้ยแล้วก็เฮ้ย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 
จาก เขา ไม่ใช่คือเขาไม่เคยพิมพ์ในช่องเลย
อ๋อเป็นปกติผมก็มีเหมือนกัน
เลยเออมันแบบเลย
ไม่ไอ้โบแล้วมึงยุ่งอะไรกับพี่กูวะ
กูคุยกับพี่กีนมึงอะยุ่งอะไรกับกู
ก็อยู่ดีมึงมาทำเป็นแบบว่าแซวแซว
มานี่ดิ มานี่
คุยแล้ว
รับมึงคุยอะไร มึงก็รู้ว่าบัตรกูของจริงมาดิ
นี่เป็นอะไรเป็นใจตอนไหนแต่ต้องใส่ปลอกแขน
ก็มาดิ
ทำไมครับ
มาดิกูมาเปิดก่อน
เกาหลีใช่ครับ
เออ
ตอนแรกว่าจะเลิกแค่ตีหนึ่งตีสองโอ้ดาวมาขนาดนี้ไปตีสี่ไอ้เหี้ยยาวๆเฮ้ยนี่กูถามก่อนที่ไหนมีให้กูฟาร์มไหมเนี่ยกูไม่มีอะไรเลยในตัวกู
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร ไอ้ สภาพ โอ้
ได้เลยน้องโต้10
เนี่ย
ไม่มีเหี้ยเลยพี่เอาจริง
ดวงพี่ก็ดีใจแล้ว
เออกูไม่มีแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยโบมานี่ดิ
อะไร
เอาเวลลี่มานี่
เอา ข่วยจริง
แล้วกระสุนเขียวไปมึงอ่ะมึงจะได้มีกระสุนเยอะๆไม่ใช่อะไรมีอ่ะ
เอาก็เอาสี่มา
มีท้ายให้ด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับอลิชานะ
เป็นไง
เอาผสมเดเคไปให้หมดดิ
อ้าวแม่กูให้ท้ายมึงด้วยสุดยอด
ก็มาให้ท้ายกูกูไม่ชอบตูด
อึ๊บโอ้ยเมื่อย
เฮ้ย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  ไอคนที่ขับรถอยู่ในแมปมึงไปเลยเลี้ยวขวาไปเลยนะ กูวิ่งมาอย่างไกลเย็ดแมม
มีซับมาอีกแล้วขอบคุณพรกระดกด้วยสำหรับการ support ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
เฮ้ย
support เยอะๆด้วยขอบคุณนะครับ
คนอย่างมึงเนี่ยนะ
ขอบคุณ support มากๆครับ
เกิดมาเพื่อลดฟอร์มคนอื่น
ถึงก่อนด้วยนะ
เอาดิกูชน
ขอบคุณนะครับ
ถึงก่อนด้วยนะ
เย็กโล กูวิ่งมากิโลหนึ่ง
ถึงก่อนฟาร์มก่อน กูไปแล้วกูไปฟาร์มเหมือนเดียว
เฮ้ ย กูไปรีป๊อปเลยสิ โอ้ย
เอาซาวยาสนใจนี่ไงเมื่อกี้มันไอ้นั่นอยู่ขอบคุณซับแล้ว
กิน มึงยิงกูทำไม คุยกันดีๆก็ได้
<laughs> ดีใจเกินไปโทษที
อ๋อ
ถึงก่อนฟาร์มก่อนวันนี้
เห็นเลย
เฮ้ยบอกเรามีบักกี้แบบเพื่อนอยู่นี่
รับกูสิ
มาฟาร์มมึงนี้กูไม่เอารับมึงหรอกมึงเรียกกูฟาร์ม
<laughs> กูไปฟาร์มดีก็ได้ไอ้อ่ะกูเก็บเล็กผสมน้อย
บ้านล้อม
กูเก็บเล็กผสมน้อยก็ได้
กิน เก็บคุณสองให้กูด้วยเพื่อน
บ้านเล็กๆกับห้องน้ำหนึ่งอัน
ไอ้เอ้ย มันอาจจะมีคูณแปดให้กูก็ได้มึงอย่าดูถูกก็ได้ว่า
โอ้ ได้แล้วกินเอาคูณสามป่ะกิน
อะไรนะ
คูณสามป่ะ
คุณอ๋อมีแล้วเพื่อน
อุ้ยวงล่างเพิ่งเห็นวง คุณดำรงศักดิ์15 ดาวนะครับคุณมั้งนะครับ
เฮ้ย
เอาอะไรอ่ะ
ทำเสียงดี
เอา
โอ้
คุณ
อะไรวะ
คุณสี่เหลือปะ
ว่าคุณเอาอะไร คุณหยิบทุกอย่างเลย
โว้ยวะ
เอาเก็บกิน
คุณสี่เอาเหรอฟอก
เอาคุณสี่เก็บกิน
อีอาจจะเป็นไม่ถือผีเฮ้ย
คุณแปดเหลือคุณแปดเหลือ
อันนี้คืออันนี้ เอาไม่เอา
เอ้ยเอ้ย
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยถ้าต่อต้าน
อันนี้ เฮ้ยผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
เอาพูดก่อนเอา
ไม่ได้กูเข้าร่วมเลย
อ๋อเข้าแก๊งเลยเหรอ
อืม ปล่อยได้ไอ้เหี้ย
อันนี้คือเสียงดีๆนะ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่มี
เฮ้ยอะไร
พี่โฟกของหนู
โอ้
เอ้ย
จบเลยอารมณ์กูหมดแล้ว
พี่โฟกรัก
กูลง stream แล้วคือประโยคนี้มากูลง stream เลยกูลองประโยคเดียวเลย
พี่โฟกรักหนูไหม
จบนี้กูพักละ
พี่โฟก
อะไรไม่อยากเล่นแล้วอารมณ์มันไม่มีแล้ว
พี่โฟกรักหนูไหม ตอบก่อน
นาบ
ตอบก่อนนะ
หนูเป็ดมีคุณเป็ดไอ้หนูเป็ด
เมียพี่ผมเพิ่งได้เมื่อกี้
โอเคครับ
เอาสบู่มาถูบือพี่โฟกถูบือให้หน่อยเร็ว
เฮ้ยอะไร
ขอสู้รู้เตี๋ยวทีนึงขอสู้เตี๋ยวทีนึง
ไม่เอา
ทีเดียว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 
กูไม่ได้ partner เขาส่งอีเมลมาบอกว่าเพราะมุกสูตรรู้เตี๋ยวของคุณนั่นแหละเราได้จับจ้องคุณอยู่ตลอดเวลา
อุ้ยเจอคุณหก ว้าวว้าวว้าว
คุณแปดว้าวลงมาเด้
คุณหก
กรีน
อุ้ย
เขามีครูหก
อ๋อ
ไม่งั้นถ้าเย็นสวัสดีครับ
Thank you bro
ยิงหัวโบยสักวันที ไอ้ข้าวดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ไอ้กินโดดลงมากินกูอุ้มมึงเอง
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ได้
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้
เฮ้ย
เอ้าก็ต่อเนื้อเพลงไง
อะไรกูอยู่จ้องแชท
อ๋อโอเคโอเค
แม็กซี่10เหลือบ้างไหมอ่ะ
เดี๋ยวหาให้พี่
ไม่เลือกอะไรเลย
ชิคแพดเหลือ
เพราะคนไม่จำเป็น
ไปลุย
ฟาร์มมักสองต่อเดี๋ยว
กูสี่ใครเอามาครับ
หาหน้าปืนสักหน่อย
อุ้ย ระยะยิงกัน
ในยาร์ดอะนะ
โอ้โฟกมึงแต่งตัวเฮียอะไรของมึงวะเนี่ย
เขาบอกแล้วว่าสบู่มาถูบือพี่โฟกอ่ะ
ใช่เหรอมึงว่าตัวแต่งตัวน่าเกลียดขนาดเลยวะ
เฮ้ยไปดึงเงียบก่อนเงียบก่อน
โอเค
เออทิ่มไป
ออกมาเวบ
ไม่มีรถ
เฮ้ยยางแตกเหรอ เฮ้ยมันจอดเหรอยางแตกแหงม
ไม่มีรถไม่มีรถฮัลโหล
มันขับมอไซค์หน้าพี่
ฮัลโหล
อุ้ยมันอยู่หัวกูเลยนี่วะ
พวกกูกำลังไป
ทำไมมึงคิดว่าจะเอาสบีมาถูบูกูเหรอ
เฮ้ยมีรถมา ตามถนน
ไหนขึ้นมาขึ้นมาหัวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนหัว
ขับไปแล้ว สามคนสามคนอย่างต่ำไอ้เป็ดขับไปตามถนนปุ๊ดปุ๊
เออขึ้นมา
เป็ด
ดปุ๊ด
ว่า
เห็นบ้านด้านซ้าย
ตามกราฟ เป็ดดักได้ตามกราฟน้ำเงิน
เออใช่ใช่
แล้วหนึ่งพี่
สามคนอย่างต่ำ
สามคนเลยเหรอ
ออกมาเวบร
ใช่ใช่เป็ดอยู่
อย่างต่ำอย่างต่ำคือสาม
รถคันเดียวกันเลยนะเป็ดแบบคันเดียวกันเลยมึงรูดหายเลยอ่ะ
อย่างต่ำคือสามอ่ะที่กูเห็นอ่ะ
ดาเซียสีน้ำเงินดาเซียสีน้ำเงิน
มันอยู่บนหัวผมเนี่ยสองตัวอะมอไซค์ผมยิงล้อมันแตกเนี่ย
กำลังไปช่วย
ตาเซียไปไหนแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวครับเซนเชลเตอร์
เห็นละ
รอให้เผื่อมันจะสนใจ
เฮ้ยไปหนึ่ง ลาเซียมาทางกูแล้วมอไซค์ก็มาเอากูเดี๋ยวแม่งมีคนยิงทางซ้ายอีกอะไรวะเนี่ย
โอเค
มันคือสงคราม
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว มันยิงกันเองมันยิงกันเอง
ขอไปเปิ้ลขอไปเปิ้ล
ใช่ใช่บอกไปเพื่อสองตัว
กำลังไปกำลังไป
เอาเลยนะพวกเรา
จอดหน่อย ย่า จอดตีเขา
หลอมหลอม
โอเค
ดับเครื่อง
จอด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 
ตัดแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย
เอ้ยเหลือฝั่ง shelter นี่
เรียบร้อย
เหลือซ้ายอีกปะ
ไม่ใช่หรอมีเสียงปืนฝั่ง shelter นี่เออเขาบ้านอ่ะบ้านอ่ะบ้านอ่ะบ้านหน้ามึงไงพบหมายถึงว่าฝั่งเฉยๆกูแค่หมายถึงเออ
ใช่เหรอ อ๋อ get
เฮ้ยตอนนี้มีคูณ8อีกนะ
อุ้ย
ไม่มีคนหรอวะเฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนมากกว่าสองกระบอกไม่ใช่หรอวะตอนที่เราขับมา
ก็เมื่อกี้มันซัดกันไงตอนเราขับมามันซัดกันก่อน
มันซัดไงพี่
อ๋อ
คูณหกเหลือ
คือหมายถึงว่ามันยิงรถที่ขับผ่านอะไรอย่างงี้ฮะ
ใช่ใช่มันยิงขับรถที่ขับผ่านแล้วรถที่ขับผ่านอ่ะแม่งก็ยิงเก็บเสียงเว้ย
เอาสู้กูถือบี
คูณหก คูณหกเหลือ
ผมเลยงงเนี่ย
วายไม่มีคนเล่นด้วย
อะไรอะ
<laughs>
อะไรอะ อะไรอะ
ไป let's go bro
ดีเครดิต โดนดีเครดิต
อาสตูมาถูตู
ไปดิ
เอาสบรือกระตือปือ
ไอออนหลอก ฝึกปืนเคาะยังไงอะครับคลิกขวาเล็งคลิกซ้ายยิงครับเวลายิงแล้วก็กดดึงแล้วก็ดึงเมาส์ลงมาด้วยนะถ้าไม่ดึงอะมันจะดีด
เฮ้ย โอ้ตอบกวนตีนเขาไอ้เหี้ยเขามาถามมึงแล้ววันหลัง
ไม่ก็นี่ไงก็คลิกขวาเล็งคลิกซ้ายยิง
15,000 ดาว อยู่ถึงตี 4ไหมครับ
แล้วเวลายิงอะให้ดึงเมาส์ด้วยถ้าไม่ดึงเมาส์มันจะดีดครับ
จริงผมไม่เห็นแก่เงินนะครับ 500 ดาวกูก็อยู่ยาวแล้วไอ้
ดึงเมาส์ถ้ามัน เด้งไปขวาดึงซ้ายถ้ามันเด้งไปซ้ายดึงขวา
เราสอนแบบ ขอไปทีอ่ะ
อ่ะมึงสอนสิ เฮ้
ยิงตาม pattern ครับผม
เฮ้
แล้วผมติดดึงหน้าผมติดดึงหน้าทำไงครับ
เฮ้ย หน้าเหรอ
เฮ้ยซ้ายซ้ายโอ้โหสี่ตัวสี่ตัว
อย่าไอ้โบ โอ้ย
สวย
สุดท้ายแล้ว
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเดี๋ยวฆ่าเอง
รอแป๊บกิน
เฮ้ย
แต่ก็ฟัง
แป๊บนึง
กูดึงแล้วกูดึงแล้วได้เลยได้เลย
หลังมาหลังมาหลังมาเขาว่าใครวิ่งวะ ตายเลย
พี่พ่อผมดูนี่ให้สโมกจอยชุบเพื่อน
เกือบจะเอากระทะป้ากูแล้วสัตว์
โอ้ย ยิงเป็นนี่ไอ้เหี้ย
อะไรกูเป็นคนยิงตัวนั้นหนึ่งถั่วนั้นหนึ่งโอ้ยโย
โอ้โหยิงตัวหนึ่งแม่ง
จะมา
โย
ขึ้นเลือดแม่งขึ้นเลือดสี่นัดบอกยิงตัวนัดหนึ่งหัวนัดหนึ่งเดี๋ยวกูจะตบแม่ง
โยโย เนี่ยเหมือนลูกน้องเลยสัตว์กูวิ่งตามอย่างเงี้ยแม่
จะมาบอกคนอื่นล้าดิ พี่โฟก
ครับ
โบจะบอกว่าผมลาดครับ
ไอ้หัวตัวหนึ่งหัวหนึ่งตัดเลือดกระฉูด 4 เม็ด้
โอ โคตรรถฟอร์มครับพี่โฟกทำตัวนิสัยเสีย
นิสัยไม่ดีเลยนะบอ
มึงไอ้
เฮ้ยตรงนี้มีอาเหลืออันหนึ่ง
เฮ้ย
กูมีแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องยุ่งเขาไหลดามึงไม่ต้องเอา
แต่ตะบีตะประตูตู
เอามาจะเกิดจะเกิดเออ
เปรตเลยไปตายตัว
ไอ้
มีมอเตอร์ไซค์เหลือตรงเนี้ย
เฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว
มอเตอร์ไซค์เหลือนะบอกกลับเอานะ
จุบแก้มเขาเรียกว่าจุบแก้มนะ
เอ้พี่
ที่มาร์คสี่
โอเค
ปั๊มพี่ส่องไปนี่ไม่เห็นใครอ่ะฮะ
พี่ฟอก พี่ฟอกพี่แม่งแต่งตัวเหี้ยอะไรวะ เย็นโล ก็ว่าให้ผมไปพูดอะไร พี่แม่งแต่งตัวอย่าง
การแต่งตัวพี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปั่น
คือต้องใช้คำนี้
ยุคไหนวะเนี่ย
มันเป็นแบบว่าแนวสตรีทน่ะ
เออยุคไหนวะเนี่ย
เด็กหยามมาเด็กหยาม
เด็กหยามเหรอ
ยามไหนมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจำนี้กูให้เปลี่ยนการแต่งตัวแป๊บ
เออ เด็กหยามหน้า
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่รู้สึกแย่เรื่องการแต่งตัว เด็กหยามเด็กหยามครับผม
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเหี้ยโบนี่หว่า
ไอ้ของมึงวะเนี่ยไอ้กีนะเฮ้ยไม่แปลกแต่ไอ้โบเฮ้ยอะไรกูงง
<laughs>
แหมเอ้ย
เฮ้ยซ้ายเคลียร์นะ
มันต้องมีอยู่ฝั่งเราบ้างดิวะไม่มีแล้วเหรอวะ
แล้ว
ข้ามไปหมดเลยเหรอวะอีก32คนน่ะ
ซ้ายเคลียร์นะพี่โซน mark 2อะเคลียร์เราถ้
ครับ
ไปป่ะไปดิป่ะ
าเราขับรถไปอะ
เนี่ยไปด้วยกันดิ
เราน่าจะรอดนะ
เนี่ยไปด้วยกันดิ
ไปด้วยกันดิปะ
ไปสี่คันเลยไป
รอดเปล่าวะแต่ถ้ามันยิงจากทางฝั่งขวาเราก็น่าจะตกตายสี่เหมือนกันเปล่าวะ
รอดแหละ
รอหนูด้วย
เรื่องเดี๋ยวพี่เช็คขวาก่อน แต่ซ้ายอะเคลียร์แน่ ขวา น่าจะมีในบ้านแหละแต่มันไม่ได้อยู่แบบขอบๆเว้ยน่าจะรอด
ไปพร้อมกันนะเอ้ยใจเย็นไปพร้อมกันเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยกูบอกเลย
เราจะเอาไหนซ้ายขวาได้หมด
เอาเป็น อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยกินเจ็ดแมมไม่ดูแมปเลยคนอย่างมึงเนี่ย
กูอ่านแชทอยู่ไอ้เหี้ย
อ๋อเย็ดแม่ดีนะมึงขับไม่ต้องไอ้โบที่มึงตรงไอ้โบแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยหัวแตกแล้วก็โดนตัวอีกเม็ดนึง
ขวายิงขวายิงขวายิง
พี่มองอยู่พี่มองอยู่
ขับไปหลังรถไอ้น้องรัก
ไม่เห็นตัวมันว่ะเป็ด
มี ไม่ข้างหน้าเรามีแค่2ตัวพี่เราสโมกปีขวาแล้วยิงข้างหน้า
พี่รู้ โซแล้วโซแล้ว
กูโดนเวนี้ยิงมั้งหนึ่ง
เจ็บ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 ตี
โบ
เฮ้ย
ได้ตีได้เป็ด
ปิดไม้เปล่า
ตีได้แล้วตีได้แล้วอย่างเงี้ย
น้องรัก
พี่โซไปพี่โซไป
ไปปิดไปปิด
พี่ตามไปเป็ด
กูไปช่วยเพื่อน กูขับรถไปช่วยเพื่อนนะระวังรถ
เป็ดเก็บโซ
ไปเลย
บักกี้กูนะหลบหลบหลบ
นะเป็ด พี่มีเน็ตสามลูกเป็ดพี่เน็ตซ้ายนะใจเย็นนะ
ข่วยแล้วเนี่ย อยู่ไหนซ้ายขวาจีน
เดี๋ยวไปลูกนึง
น็อกตัวหนึ่ง
ระวังระเบิดพี่ระวังระเบิดพี่น็อกสอง
ซ้ายขวา
น็อกหมดแล้วน็อกหมดแล้ว หน้าเราน็อกหมดแล้ว
พลาดแล้วมึงมาตรงนี้แค่สองตัวจริงๆ
เฮ้ย มึงจะมาดีแบบนี้ไม่ได้โอ้โหแม่ฝักเต้นไปไหนนะ
เฮ้ยเราปีนลงใต้สะพานได้นะด้านซ้ายอ่ะ
ขอสมอง กินกูต้องการสมองเพื่อน
ได้พี่ ผมกระโดดลงมานะผมกระโดดลงมานะพี่กิน
ต้องการสมองเหรอเดี๋ยวสมองให้ เออพี่รู้
กูเหยียดแม่มาดิสัตว์
กูกำลังไปลง
ผมเห็นแล้ว
เหยียด
ไปช่วยโฟ
ขวา
แม่อย่างซากบ้านกะละบ้านนี้เนี่ย
กกูสมองให้ลูกนึง
โอเคเพื่อน
สมองไปสองลูกแล้ว
แม่คานไปเขาล้าดิ
พอแล้วพอแล้วกูโอเคแล้วเพื่อนกูโอเคแล้ว กูเหยียดแม่
ทางขวาตีใหม่มาทางขวาตีใหม่
ไม่น็อกได้
เห็นละ
มา
ไงวะ
เห็นละเห็นละเห็นละ
โอ๊ย
ไอ้ผมมึงโดดลงน้ำมาได้นะเว้ยทั้งนั้นอะ
ไหวเอ้ ย
ไม่กูรอดกูรอด
ไหวเอ้
เออมึงขับลงมาก็ได้
ย
เต็มที่เต็มที่เหรอ
บ้านยังอยู่ใช่ไหม
ไอ้เชี่ยแม่งจะน็อกเลยสัตว์บ้านมั้งหนึ่ง
บ้านยังอยู่บ้านยังอยู่
เฮ้ยเกมนี้ก็แชมป์ด้วย
อีเหี้ย
ไประวังรถพี่ไหลไปรับนะ
ป่วยแล้วแม่งกดตีนกูยิงแม่งน็อกแม่งคานไปให้
เอาขวาเงียบ
แม่บิด
เขาลาด
ใครคือเจ้าของรถ
วาย
หนู
บ้านสามชั้นอยู่ อ๋อบ้านสองชั้นนี่หว่า โดนไปเม็ดนึงโดนไปเม็ดนึง
มาดิเย็ดแม่วัดสูตรไอ้สัตว์อย่าแอบดิ กูเนี่ยอย่าแอบโอ้ยเก
เฮ้ยริ
เฮ้ยซ้ายยิงแล้ว
มเขายิงริมเขายิง mark สี่
น
mark สี่
ไหลซ้ายไปตกมันดิ
เรา ไหลแบบไหลสุดแล้วไปช้อนมาใหม่ดี
เออ
ไ
กว่าวะ
มา
ปเล่นไปงานตีนั่นก่อนจะได้เล่นสบวก
มันอยู่ตรง mark สี่เลยนะเว้ยเมื่อกี้
เอพี่อยู่อย่างนี้แม่งลำบากว่ะไอ้เหี้ย
อืม
แกเราต้องไม่ช้อนมาอยู่ละ
เราจะไม่ซ้อนเราซ้อนห้องเราจะไม่ช้อนซัดแม่งเลย
เฮ้ยใครตกน้ำใครตกเขาอะไรวะเนี่ยน่าจะบน 3G มั้ง
ไปครับอุ้ย
ออกซ้ายอีกออกซ้ายอีก
อ๋อ
ยังนะยังไม่จบอีกนะ
ไม่บ้านตอนนี้มีแค่2ตัวนะมาร์คหนึ่งอะ
อ่าฮะ
พวกกูเราจะไปซัดมาแล้วนะ
เออมันอยู่ mark 4ใช่ป่ะพี่สามารถขับมอเตอร์ไซค์ไปตรงนี้ได้ป่าวะ
อาจจะได้แต่เป็ดถ้าขับตรงนั้นระวัง
มึงจะโดน
3G ด้วย
แค่ 3G กด
ทำไมเหมือนมันแบบมันมายิงแล้วมันก็ทิ้งไปเลยวะดูดิ
อาจจะไม่ได้ไหลเข้าบ้านไปแล้วก็ได้บ้านขวาเป็ดอะ
เออไม่ เห็นมันเลยวะ แต่ตอนมันขึ้นมายิงมันก็ยิงแค่ตัวเดียวนะ
บนหัวพี่มันไม่ยิงพี่ละ
อืม
3G เหมือนไม่มีนะ
ที่ตามอยู่โห เออไม่เห็นใครจริงๆว่ะน้อง
แปลว่ามันยิงแล้วมันไปเว้ย
ไอ้เหี้ย เออ
กูตัดขวามาแล้วกูตัดขวามา
นี่เรา
มันน่าจะวิ่งเข้าบ้านแหละเดี๋ยวพี่ดูให้
ไอ้เหี้ยระวังมันเนียนอยู่ในหมู่บ้านนี้นะเว้ยกู mark เนี่ย
โหยัดแม่ตรงนี้4 ตัว
มันอึด มัน3นัดไม่นอกครับมินิ มัน <coughs> ต้องหัวตัวตัวครับ
เฮ้ยนี่น็อกก็เนี่ย
3นัด เฮ้ยข้างหน้าที่กู mark 1 1 1
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยได้เออที่
1 1 ไอ้กิน
เฮ้ย
ได้
ไอ้ล้อไปดิ
เฮ้ย
มานั่นแหละมานั่นแหละมานั่นแหละ
เฮ้ย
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 หลังด้วย
ตัวนึงต้นไม้ก่อนเดี๋ยวกูสไลด์เดี๋ยวกูสไลด์
ยัดแม่
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
เดี๋ยวกูสไลด์ตัวเนี้ย
อ๋อหยัดแม่
เฮ้ย
ตัวนี้น็อกตัวนี้น็อกตัวนี้น็อก
สวย
ไอ้โบน็อก3ว่ะ
กูช่วยได้กูช่วยได้กูช่วยได้
เยี่ยมมันเล่น6 คนเหรอวะ
กินช่วยเลยกิน
สโมกได้ป่ะพี่
ไม่ smoke ไม่ทันแล้วถ้า smoke มึงตาย
เออ
ตัวหลังน็อกไปแล้ว โป๊ก
เฮ้ยตัวไกลตัวไกลตัวไกล
กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่กูเบรกอยู่
เบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อย
น็อก
สวยเป็ดเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
สวย
อีกตัวหน้าใกล้กูวะ
มินิอ่ะมันใช้มินิอ่ะ เนินหน้ามึงโป๊กน่าใช่นะถ้ากูเห็นไม่ผิดอ่ะไป
หาอยู่
smoke ไป smoke ซ้ายไป smoke ซ้าย
อันนั้นต้องน็อกดีกว่าเฮ้ยอย่าตกฟก
ที่พี่ยิงในสโมกนะ
กินมาพี่พงมาพี่กินมา
โอ้ตกมันเนินเฮียอะไรวะเนี่ยเย็ด
มาอยู่มา
พี่พงมา
แม่
อยู่มาอยู่ปิดมันปิดมัน
ขับไปดูพวกเคียนก่อน
กูเห็น smoke ซ้ายไปแล้ว
เฮ้ยกูตกมาแล้วอ่ะไอสัตว์เอ้ยกวนซ้ายลงน้ำเลยเล่นกันไปสองคน
ยังเล่นอยู่ไหมเอ้า ก็ยังเล่นอยู่ปกติเหรอ
อันนี้มันตัวน็อกยังไม่มีใครชุบอ่ะ
น่าจะอยู่ในสโมกไว้กิน
ยังไม่มีใครชุบยังไม่มีใครชุบ
พี่ยิงน็อกในสโมกต้นไม้
เฮ้ยฟัง เราแค่พิงได้ปะเราแค่พิงอ่ะให้มันโผล่มาได้ปะ
เออ พิงประคองได้ได้
เออกูว่าเราไม่ควรเข้าไปชาร์จว่ะ ยังไงมันก็นอกวงเว้ยวงโคตรแรงเลยวงเนี้ย
ซ้ำ
เฮ้ยมีคนสโมกมัน
ใครสโมกอ่ะ
เลือดหนูไม่มีแล้วมีอันเดียว
อ๋อกูรู้ละ มาชุดตัวนี้ไว้ตัวที่กูยิงอ่ะ
ลุกไปยังพี่
มึงยังไม่ได้คิวใช่
หน้าชุดไปละชุดน้ำเงิน
ถ้าชุบไปแล้วก็เข้าบ้านไปแล้ว
ครับโรบ้าน โรบ้านน้อง
มาพี่กินมา
เอาดิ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 
กูไฟไปตัวนึงเออกำลัง
พี่พงมา
เอ
ตามกูไฟไปแล้ว
อ
ฟังนะโหเหลือชุดน้ำเงินนะครับอาจจะอยู่ในสโมกแล้วน้อง
เฮ้ยสโมกมาเติมจากขวาจากขวา
ใช่ใช่ใช่จริง
สวยสวยสวย
พี่กำลังมากดตีขวาอยู่
กดเลยมันกดเลย
ไม่ตีขวามันทัว
เก็บ option นึงต้องการ option
ร์จีนเว้ย
ใช่เหรอ
เออ ไม่ตายเฉย เอ้าเดี๋ยวยัดแม่ ยิงปืนอะไรใส่เขาวะเนี่ย
เกาะกูเหลือ 29%ว่ะมันมีเกาะอะไรที่มันสภาพแบบดีๆหน่อยปะ
เอ้า เอ้า
มึงเข้าบ้านฟาร์มก่อนดิ
เอ้า
เออ
อะไรวะเนี่ยไอสัตว์ งงแล้วไอ้เหี้ย
มันยังอยู่บ้านสามชั้นอยู่ปะ ไอเป็ด
กูมีระเบิดไฟสองลูก
ไม่อยู่แล้วมันออกไปล้วงแล้ว
เฮ้ยกูมีมอเตอร์ไซค์ 3 คันเลยนะเอาไปใช้ต่อได้ด้วย
มันออกไปล้วงขวาเนี่ย
อ้าวงั้นเราแจ่ม
เต็มนะใครไม่มีหมวกเต็มบ้านกูหมวกเต็มนะ
เฮ้ยมึง cover หน่อย cover หน่อยเดี๋ยวกูจะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อน ใช้ต่อได้ เผื่อเราเอาไว้ที่บ้าน
แต่ไม่รู้ว่าทัวร์จีนมันตายไปกี่ตัวนะ
บ้านนี้เล่นได้ที่บ้านนี้เลยพี่กิน ที่มาร์คสี่เลยพี่กิน
เข้าใจเข้าใจ
สวย
ต้องเป็ดเคลียร์ยังอ่ะบ้านอ่ะ
เคลียร์พี่มันขึ้นไปล้วงบนขวามันขึ้นไปล้วงทัวร์เว้ยไม่ตรงเนี้ยเมื่อกี้มีผมเห็นมี7ตัวเว้ยเมื่อกี้
โอเคครับ
ใช่เหรอ
7 เอ้ย6ตัว6ตัว
ที่มันทัวร์กันอย่างไรวะยัดแม่
แต่มันโดนไอ้บ้านอ่ะขึ้นไปล้วงแล้วไม่รู้ว่าตายไปกี่ตัว
ถ้าเป็นอย่างนี้เราพิงฝั่งไหนสวยสุดครับเป็ด
เนี่ยแหละที่เราพิงกันอยู่เนี่ยก็สวยสัตว์แล้วพี่
โอเคครับ
เนี่ยเราเล่นยังไงก็ได้เว้ยเพราะเราไปเล่นพิงตรงนี้ต่อได้เว้ยนี่เราอยู่เราสวยสัตว์แล้ว รอเคลียร์เนี่ย
กูมองหลังอยู่ มันอยู่บนเขาใช่ปะเป็ดที่ไกล
ได้พี่เขาขวาผมแหละเขาเนี้ย
ครับครับครับโอเคเข้าใจละ
ล่าสุดอะ
อ๋อ ยังไม่เห็นใครเดินนะตรงนั้นนะ
ไอ้เนี่ยผมเห็นแล้วมันกระโดดอยู่ ผมได้คิวบน 3G ตัวหนึ่งนะ
อืมเข้าใจละ
เมื่อกี้มันโดดอยู่มันโดดอยู่นี่นะ
ขวา
อ่าพี่มองอยู่อ่ะ
เออขวาแถวมึงใช่ไหมกูมองอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่เมื่อกี้มันโดดอยู่
เออพี่ยังไม่เห็นตัวมันเลย
ระดับร่วงสองลูกเลยวะ
มันไปเล่นหมดไอ้นี่ได้อะ
ตอนหมู่บ้านขวากูไม่เห็นเลยวะ
เดี๋ยวเราต้องรออ่ะ
เหมือนตรงนี้ ตรงหนึ่งเคลียร์มากเลยไม่เห็นใครเลยแม่ก็นิ่งข้างในนะบ้านน่ะ
มันเดี๋ยวมันจะไปพี่เดี๋ยวมันจะไปถ้ามันไม่มาทางผมก็จะไปบ้านนั้นแหละแต่เรารอเคลียร์วงก่อน
สุดท้ายมันนอกวงอยู่แล้วเว้ยเออ
กูกับพี่โฟกยิงได้
เฮ้ยนี่ไงเอ้านี่มัน
แต่ครับ
buggy ยันไหม เดี๋ยวรอดูวงก่อนปุ๊บแล้วเราค่อยไปพี่อย่างนั้นอะ mark หนึ่งอะ
อื ม
ชิกกระปึ๊บชิกกระปึ๊บ เหมือนกูเอาได้ตัวหนึ่ง
ปล่อยบล็อก
ยังเพื่อน
เอาสูงสุดกูมองเส้นหลังเราก่อนแล้วกันนะ
โบมันจะเก็บไปดอกโบมันจะเก็บไปดอกพี่จะกดหัวมันโบพี่จะเก็บกดหัวมัน
แต่มัน 10 คนอ่ะ ไม่น่ามีหรอ
ผมไม่เห็นพี่โฟก
เฮ้ยมึง
พี่จะดอกน็อกพี่จะดอกน็อก
กูไปขึงบ้านมาร์คสี่ก่อนนะ
อ๋อมันเล่นในหลุมกูมึงจำได้ปะวันนั้นที่เราซ้อมอ่ะหลุมมาร์กหนึ่งอ่ะ
อ๋ออยู่ในโรงเหรออ๋อ
อ่า
อยู่ในหลุมกูได้มันน่าจะอาจจะมีอีกตัวหนึ่ง
เออจำได้จำได้จำได้
ผมดูฝั่งไอ้เป็ดอยู่อะตอนนี้
ตรงข้ามกูค่อนข้างชัวร์ไม่มีแล้วอ่ะ
บอกวงจะดันเข้าไปละเดี๋ยวเราวงเนี้ยบีบจบอะ เดี๋ยวกูไปละ
เออ
ไปล้วงมันตัวท้ายมันเข้าหมู่บ้านแน่นอนโบยังไงก็เข้าหมู่บ้านเข้าหมู่บ้านซ้ายอะ
อย่าอุ้ยยัดแม่โอ้โหเอ้ยจะรอดอยู่แล้วไอ้สัตว์ ไม่ต้องมานะ มาแล้วเดี๋ยวตายปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคตรงนี้เคลียร์หมดละไป
เฮ้ยตามกราฟกูเลยตามกราฟกูเลย สัตว์กูจะไปเก็บงานมา
เนี่ยมันก็ไปหมู่บ้านแล้วบอกอย่างเงี้ย
เออ
อืม
กูดูอยู่
เฮ้ยเจอแล้วตัวนึงอยู่ในหลุม
หลุมไหน
เนี่ยเผื่อมีความหวังว่ะ
อ๋อหลุมโฟกใช่ไหมหลุมที่โฟกปลาน็อกเป็ด
ใช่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 
ไม่ถ้างั้นเป็น
ใช่ไหม
ไม่ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
สองตัวแล้ว
mark 2พี่
อ่า
อ๋อคนละคนนี้ไงคนละหลุมกัน
เฮ้ยเรามีรถอีกคันหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยวพี่
เจ้าผมว่าผมวิ่งลงรอดกว่าวะ
กินผมจะเอารถไปตรง
กูดู
mark 2
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ช่วย cover เดี๋ยวพี่ส่งให้
บนหัวกู
โอ้ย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 อย่าห้าว
เฮ้ยผมวิ่งแนวชันอ่ะมันเลยแบบโดนอ่ะ
ระวังตัวเนินแต่เนินต่ำขวามือตัวเองนะเป็ด
ใช่มันต้องมีตัวหนึ่งพี่
แต่พี่ cover ให้เองได้อะเขาบนหัวเห็นแล้วนะ
เฮ้ยเฮีย ได้บนหัวเฉย
น้อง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 
เรียบร้อย
บ้านยังมีอยู่ปะวะ
ให้ พี่ไปเสริมมาพี่ไปเสริมมาให้พี่ไปเสริมมา
มาดิพี่มาดิมาดิเดี๋ยวเราโถมเลยเดี๋ยวโถมเลย
เออพี่ไปเสริมดีกว่าพี่ไปเสริมดีกว่า
เฮ้ยขวามันไม่มีเนี่ยมันเหมือนมันตายหมดแล้วมั้ง สงสัยอ้าวเนี่ยโบซ้ำไปแล้ว
โอเคสวย ไม่ได้สามารถมันยิงแล้วตายหมดเลยนี่
พี่ไม่รอ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไม่ไอ้โบซ้ำพี่ไม่รอตรงผมเลยพี่ไม่รอตรงผมเลยขวามันเคลียร์แล้วแปลว่ามันตายห่าไปแล้ว
เมื่อกี้ซ้ายกูมีมินิยิงอยู่
เออมันยิงกูเนี่ย กูติดพี่กินเลย
มามามาพี่ว่าเราจะเช็คด้านขวาตามนี้ก่อนปะหรือไม่ต้อง
เช็คได้พี่
ก็ดีนะพี่ว่านิดนึงก็ยังดีเออ
เออ
โอ้ย
มือเวลาให้เช็คอยู่
เดินโคตรเฮี้ยเลย
ค่อนข้างเคลียร์พี่ผมเห็นหมด
เออ
บนหัวกู MK สเปรย์
ตรงนี้แม่งเล่นไม่ได้เนี่ย
เหมือนบวกกันอยู่หน้ากูเนี่ย
เดี๋ยวดูขวาก่อนแล้วก็เจอแล้วตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงทางลง ขวาเคลียร์ไหมพี่กิน
อืมพี่ไม่เห็นใครเลยวะหลุม airdrop ได้เคลียร์แล้วใช่ป่าวะ
ไม่โอ้ยพี่
ไม่เห็นใครเลยวะเป็ดขวาพี่อะเคลียร์หมดแหละ
อุ้ย
ถ้าวนสัตว์กันสุดท้ายถ้าเขาวิ่งลงมาเขาตายอยู่แล้วอะมุมที่เขาวิ่งลงมา
ล่วง ไอ้บอกเดี๋ยวกูจะไปนอนเนินกู เดี๋ยวกูจะไปนอนเนินกู
เออทีละ
เดี๋ยวพี่ขึงเดินฝั่งนี้ไว้ฮะแล้วค่อยวิ่งไปตอนจังหวะสอง
เย้พี่ ขวาเราไม่ค่อยไม่เห็นแล้วอะ
สามสามอะ อืมมันเหลือแค่สามตัวไงตอนเนี้ย
สักพักกูวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยแหละกูเนี่ยแหละเจอจะสู้ กำลังติ่มเลย
แต่ดูเราไม่น่ามีใครอะเดี๋ยวพี่ไปเดินแบบพี่เดินแบบ ละเอียดนั้นแหละค่อนข้างละเอียดนะ เดียวอ่ะ ส่วนตัวบนเขาพี่ก็มองให้เป็ดได้เหมือนกันนะครับคือถ้าเขาวิ่งลงมาชาร์จยังไงพี่ก็จะเห็นเขาก่อนเป็ด get ใช่ไหม
เงียบก่อนเงียบก่อน ใช่เอออยู่หลุมขวากูเนี่ยบนหัวกูเนี่ย
อ๋อโอเคพี่ยิงล่อให้ไหมบอกว่าเดี๋ยวพี่เปิดจุด
ไม่ต้องพี่ผมขึ้นไปผมขึ้นไปมันไม่ได้อยู่แล้วมันก็ปาดผมไม่ได้
อ๋อโอเค กูข้องใจตรงนี้มากูไฟสักลูก
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว จะมาเก็บไอ้ดับวะ
สวย
<laughs> ไอ้สัส เก็บไอ้ดับเฉย
อยู่หลังกล้อง airdrop ตัวท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
หน้ากูใช้ได้กูยิงล็อกอะ
ซ้าย โอ้โหเออ
โอเค
สวยเนาะ perfect
สุดยอดเลย
สั่งตัวที่ได้ยิง
สองตัวเหมือนกัน
วิ่ง แม่งวิ่งมาเก็บ airdrop เฉยสัส อย่างหิว อุ้ยบวกมา37
กูบวก30เท่านั้นอ่ะ
บวก
ไปเยอะ
เฮ้ย
13 เองวะเห็นแม่แม่งบวกน้อยยังไว้สัตว์
แล้ว เฮ้ยกูมาโกหนึ่งแล้ว
กูมาโก2
กูโกสองวนโกสามเนี่ยยัดแม่
เฮ้ยกูตาม พี่โฟกทันแล้วโก2
วนไปวนมาอยู่เนี่ย
ดู replay ที่ซ้ำ มัน
นี่อะไรอ่ะเลื่อยเหรอ
เมื่อกี้มัน bug ด้วยเว้ย คือพีอ่ะยิงตัวหนึ่งน็อกใช่ปะ จากบนเขา
เออ
3G เว้ยพี่ซ้ำเข้าไป5นัดตรงที่มันน็อกเลยเลือดนี่แตกแบบปัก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 แต่ไม่ตาย
เฮ้จ้า ใส่เลยแล้วกัน
ก็คือมันบั๊กอะแล้วมันก็ตกเลือดตายของมันเองเว้ย เป็ดยิงเบอร์ริวนิ่งกว่า M4 ใช่นิ่งกว่าเยอะฮะ นิ่งแบบนิ่งเลยอะ นิ่งแบบไม่ขยับอะ ก็คือตอนนี้ผมเริ่มอยากให้มันเปลี่ยน patch ใหม่ละ <laughs> เล่นแต่เบลลี่